สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมช่างเอนะครับ จากจังหวัดลำพูน วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ 8 เดือนมีนาคม 2564 ครับ ตอนนี้ก็เวลา 23:22 นาทีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ อาการเสียของ grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่ห้อซูเออร์ตัวสีแดงนะครับ วันนี้มี 2 อาการนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้จุดเสียนะครับ แล้วก็อาการที่มาเบื้องต้นนะครับว่า มันเสียอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ช่างหลายๆคนนะครับ คิดว่าซ่อมง่ายที่สุดแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อซูเออร์นะครับ นี่นะครับที่ผมซ่อมประจำกันเลยนะครับ ก็ช่างคนไหนหรือว่าท่านไหนที่มีเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น scope ที่มี component นะครับ มีมิเตอร์นะครับ มีมิเตอร์ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ เป็น switching เป็นอุปกรณ์ปรับกระแสนะครับ ก็สามารถซ่อมได้ง่าย ๆนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ grid tie ตัวนี้นะครับ ผมเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อมาจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ในการตรวจเช็ค ก็จะมี MOSFET นะครับ MOSFET ภาค converter นะครับ ผมเช็คดูแล้วนะครับ เสียอยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เหลือนะครับ ตอนนี้อะไรยังไม่มานะครับ ค้างอีก 3 ตัว แล้วก็ไดโอดนะครับ ไดโอดฝั่งนี้นะครับ เสียหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ลูกค้า ได้ใช้ไฟนะครับ ไม่ใช่ไฟจากแผงนะครับ เป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ดันเข้าตรงนี้โดยตรงนะครับ ตามที่ผมตรวจเช็ควัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีตัว MOSFET นะครับ มีไดโอดนะครับ นี่นะครับไดโอด ultra fast นะครับ อยู่ 5 ตัว ฝั่งอินเวอร์เตอร์ไม่เป็นไรนะครับ แต่ฝั่ง converter เสียนะครับ ก็จะมีทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น D880 แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Zener diode นะครับ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็มีตัว C นะครับ ตัว C นี้ระเบิดนะครับ รวมไปถึง 7815 นะครับ แล้วก็ ICPWM นะครับ ตัวนี้เสียนะครับ มี FC หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ เวลาพัดลมเสียนะครับ หรือว่าพัดลมมันไม่หมุนครับ มันไหม้นะมีกลิ่นไหม้ เปลี่ยนพัดลมแล้วมันทำไมไม่หมุนนะครับ ก็เพราะว่า ทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ครับช็อตไปด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ จะใช้เบอร์ แทนก็ได้นะครับ ตัวใหญ่ก็ได้ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนเราเช็คภาค24โวลต์12โวลต์5โวลต์กันก่อนนะครับ ส่วน ภาค converter นี่ผมจะรออะไรก่อนนะครับ คาดว่า ถ้าเปลี่ยน MOSFET กับไดโอดก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมมาเช็คเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟนะครับ เข้าจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นี่นะครับ จ่ายอยู่ที่ 37.6 โวลต์นะครับ ตรงกับ switching ผมพอดีนะครับ แล้วก็ไฟจะมาถึงจุดสวิตช์นี้นะครับ ผมจะเอามิเตอร์มาไว้ใกล้ๆ วัดจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟจะมารอจุดนี้เลยนะครับสำหรับไฟ 37 โวลต์มาจากขั้วแผงตรงๆเลยนะครับก็มาถึงมารอจุดสวิตช์นี้พอดีนะครับ ตอนนี้ผมได้เช็คเบื้องต้นแล้ว แล้วก็เปลี่ยนอะไรนะครับ D880 มี Zener Diode นะครับ แล้วก็พวก IC Regulate นะครับ รวมไปถึงภาค PWM นะครับ IC ตัวนี้เป็น IC สร้างความถี่ผันให้กับ MOSFET ชุดนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมเปลี่ยนเพราะว่าผมเปลี่ยน D880 ชุด Regulator เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเปิดสวิตช์ IC ตัวนี้ร้อนเลยนะครับ ก็แปลว่า IC ตัวนี้ช็อตนะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ลองเปิดดูนะครับ นี่สังเกตไฟนะครับ ไฟกระพริบ แปลว่าภาค regulator นะครับ 24 โวลต์ทำงานแล้วนะครับ ผมจะวัดขาแรกนะครับของ 7812 นะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ มันหมดเวลานะครับ เดี๋ยวขอเปิดใหม่ เอานะครับ ผมจะลองวัดขาแรก ของ 7812 นะครับ นี่ครับ และขาที่ 3 ของ 7812 ต้องได้ประมาณ 11 ถึง 12 โวลต์นะครับ เพราะว่าเป็น IC 12 โวลต์ แล้วก็ 5 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ถ้าวัดขา 7805 นะครับ ฝั่งขวามือต้องได้ 5 โวลต์นะครับ อันนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับ อันนี้ถ้าอะไรมาครบครับ รับรองว่าดีแน่นอนนะครับ ใช้ได้เป็นปกติแน่นอน นี่ครับหน้าจอขึ้น ตอนนี้เราจ่ายไฟภาค AC ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ยังมาไม่ครบ เบื้องต้นครับอาการเสียประมาณนี้นะครับ อาการที่ทำให้เครื่องตัวนี้เสียนะครับ ฝั่ง Input นะครับ มีกระแสเข้ามาเกินนะครับ ตัวนี้จะรับกระแสได้ไม่มากนะครับ เพราะว่า ตัว ไดโอด ultra fast นะครับ รับได้แค่ 16 แอมป์นะครับ ที่ 600 โวลต์นะครับ แล้วก็ MOSFET นี้ผมไม่ได้เช็ค Data Sheet นะครับว่ารับกระแสได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษากันเอานะครับ ผมชี้จุดเสียแค่นี้นะครับ มาต่อกับกริดไทยอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.9 นะครับ สาเหตุที่ทำให้เครื่องนี้เสียนะครับ ก็ ต่อแผงผิดนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อมาผิดใช้ 3 แผงก็จริงนะครับ แต่อนุกรมกันมา เจอกันเยอะนะครับ และเจอกันบ่อยมากสำหรับลูกค้าที่ กำลังทดลองเรื่องระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ที่จะต่อใช้งานกริดไทยอินเวอร์เตอร์กริดแดงตัวนี้นะครับ จะต่อ แผงแบบขนานนะครับ เพราะว่าไม่ให้ไฟมันเกินนะครับ แผง 1 แผงห้ามเกิน 37 โวลต์นะครับ โวลต์ลอยก็อย่าให้เกิน 45 โวลต์นะครับ โวลต์ลอยก็คือ เวลาต่อเข้าระบบเรียบร้อย แต่สวิตช์ยังไม่ได้เปิดนะครับ วัดจุดนี้ ต้องห้ามเกิน 45 โวลต์นะครับ แล้วก็ในขณะที่เครื่องทำงานนะครับ ก็ห้ามเกิน 37 โวลต์นะครับ ไม่งั้น เครื่องจะพังง่ายนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์นะครับ ตัวเสียของอาการนี้ก่อนนะครับ อาการของเครื่องนี้คือ จ่าย ไฟเข้ามาเกินนะครับ ตัวนี้รับได้ 37 นะครับ โวลต์ลอยอยู่ที่ 45 โวลต์นะครับ ลูกค้าอนุกรมแผงมานะครับ ทำให้ไฟจุดนี้เกินนะครับเกือบ100โวลต์หรือว่า120โวลต์นะครับ4 30 220โวลต์นะครับ ตัวที่เสียนะครับ ตัวที่เสีย ก็จะมีนี่นะครับ D880 นะครับภาค Regulator มีไดโอดนะครับ24โวลต์นะครับ Zener Diode นะครับ24โวลต์ แล้วก็มี IC Regulate นะครับ7812นะครับเสีย ไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้อาการเสียไม่มากนะครับ ก็ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับวัดดูก็จะง่ายนะครับบางเครื่องที่ต่อแผงมาผิดนะครับ อุปกรณ์ตัวอื่นก็อาจจะเสียและเสื่อมได้นะครับ มี C นี่1ตัวนะครับระเบิดแล้วก็ตัวเล็กนี่อีก1ตัวนะครับC 330นะครับ30 220โวลต์นะครับน่าจะใช่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เปลี่ยนตามเบอร์นะครับอย่าให้ต่ำกว่า ตัวเดิมนะครับ โวลต์สูงกว่าได้นะครับแต่อย่าใช้โวลต์ต่ำไม่งั้นก็จะระเบิดนะครับ แล้วก็ C ตัวนี้ก็เสียนะครับ มาสรุปนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ จุดที่เสีย มี1นะครับ D880 มี Zener Diode นะครับมี IC Regulator นะครับตัวนี้ เสีย มีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะครับเนี่ย บางอาการนะครับก็จะมี IC ตัวนี้นะครับใช้ควบคู่กับระบบ วงจร Regulator นะครับนะจะทำงานผสานกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น VR ปรับกระแสและแรงดันนะครับห้ามไปยุ่งมันนะครับปรับมาดีจากโรงงานแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมนับมี C ตัวเล็ก1ตัวแล้วก็ตัวใหญ่1ตัวตัวนี้นะครับเสีย ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า มันใช้งานได้นะครับ ต่อก่อนนะครับ ต่อจอนะครับ ต้องขออภัยนะครับวันนี้ใช้มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งก็ ถือกล้องอยู่นะครับ แล้วก็ ต่อไฟ ภาค AC นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กภาค AC แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับปลั๊กของผม จะ ไปผ่านกับอุปกรณ์นี้นะครับ เป็น มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ เพื่อ ดูโวลต์ดูกระแสดูแรงดันนะครับนี่นะครับ อันนี้ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อย จะกิน ไฟอยู่ประมาณนี้นะครับ 0.007 แอมป์นะครับ ตอนนี้ระบบพร้อมทำงานแล้วนะครับผมจะจ่ายไฟ เข้าจุดนี้นะครับ37 โวลต์นะครับตัว switching ตัวนี้นะครับของผมจะจ่ายได้อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ ถ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ดึงไฟเกิน 5 แอมป์นะครับ switching ก็จะตัด มันก็จะเหมือนแผงโซลาร์เซลล์นะครับรับแสงแดดน้อยๆหรือว่าแดดมาไม่เต็มนะครับ โวลต์ก็จะน้อย แรงดันก็จะน้อยนะครับ กระแสก็จะน้อยนะครับ เอาละครับ ผมจะจ่ายไฟให้มันนะครับ จ่ายแล้วนะครับดูที่มิเตอร์นะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ37เราเปิดสวิตช์นะครับปึ๊บนะครับ นี่นะครับหน้าจอขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องพร้อมทำงานนะครับสังเกตไฟสีเขียวนะครับกระพริบกระพริบนะครับ ดูที่ผลิตได้นะครับตอนนี้90 100 110 กว่าวัตต์นะครับ ตัวนี้ไฟผมไม่ถึงนะครับกระแสผมไม่ถึง มันจะผลิตได้อยู่ประมาณนี้นะครับ150 160 วัตต์นะครับนี่แล้วก็ตัดไปนะครับ ก็ถ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์จริงๆนะครับก็จะทำงานปกติ ก็ถือว่าเครื่องนี้นะครับซ่อมผ่านแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะ เอาเครื่องนี้ส่งคืนลูกค้านะครับผมก็ต้องทดสอบนะครับรันเครื่องไว้กับระบบจริงๆเลยกับแผงโซลาร์เซลล์จริงๆเลยนะครับ ผมใช้330แผงโซลาร์เซลล์นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์330 วัตต์อยู่3แผงนะครับขนานกันลงมานะครับ หลังจากประกอบเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ ผมก็จะเอาไป test ในระบบจริงเลย run กันยาวๆนะครับ โดยการ กด restart นะครับที่หน้าจอ การวัดค่าหน่วยอะไรจะเป็นศูนย์หมดนะครับ แล้วก็ จะให้ลูกค้าดูนะครับว่าเครื่องนี้ทำงานจริงๆกี่หน่วยนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทดสอบนานเท่าไหร่นะครับ มี FC หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าอะไร จะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่ อันนี้ผมเขียนคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นราคาที่สั่งได้จากเชียงใหม่นะครับ ถ้าสั่งจากกรุงเทพก็จะถูกกว่านี้นะครับ นี่จะเป็นไดโอดนะครับ ไดโอด ที่ใช้อยู่นะครับ นี่นะครับ จริงๆจะเป็น 800 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น 600 โวลต์ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้า 800 โวลต์นี่หายากนะครับผม ไดโอดตัวละ 32 บาทนะครับ ถ้าเสียหมดก็คูณเข้าไปนะครับ รวมไปถึง MOSFET นะครับ ในด้าน converter นะครับ อันนี้หาได้นะครับ ในราคาตัวละ 30 บาท แล้วก็ D880 50 บาทนะครับ ตัวนี้ 50 บาทนะครับ Zener ไดโอดก็ตัว 2-3 บาทนะครับ ถ้าตัวดีๆหน่อยก็ประมาณ 5 บาทนี่นะครับ แล้วก็ 7812 นะครับ 7812 ตัวนี้ผมใช้ตัวใหญ่ทดสอบดูก่อนนะครับ ผมมีตัวเล็กอยู่นะครับ เป็น IC Regulate นะครับ แบบชิปนะครับ นี่ตัวเล็กๆแบบนั้นนะครับ อันนี้ทดสอบดูเฉยๆนะครับ ที่จริงเหมือนกันนี่แหละครับ จะใช้ตัวใหญ่ก็ได้นะ จะใช้ตัวเล็กก็ได้ แต่ใช้ตัวเล็กมันจะระบายลงแผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็มีค่าตัว C นะครับ C ก็ไม่กี่บาทนะครับ นี่นะครับ ตัวไม่ถึง 20 บาทนะครับ ก็ประเมินราคาคร่าวๆนะครับ ส่วนค่าซ่อมก็แล้วแต่ช่างแต่ละท่านนะครับ จะคิดกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีก็ถามเข้ามามีประกันหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ประกันซ่อมให้ฟรีนะครับ แต่ อุปกรณ์ที่เสียหายนะครับ ถ้าอาการเดิมนะครับ ต้องจ่ายค่าอะไรเองนะครับ แต่ผมซ่อมให้ฟรีแน่นอนนะครับ รับรองว่าถูก อันนี้ค่าซ่อมนะครับ ถ้าเป็นอาการนี้นะครับ เปลี่ยนแค่นี้นะครับ ผมจะคิดอยู่ประมาณ 400-500 บาทครับ จะไม่เกินกว่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม คลิปนี้ก็น่าจะเป็น อะไรที่ช่วยให้ผู้ที่หัดซ่อมใหม่นะครับ ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับผมจากช่างเอนะครับ มีปัญหาอะไรปรึกษากันได้ หรือว่าจะเอากริดไทยมาซ่อมก็ได้นะครับ โทรเข้ามา 087-579-6601 ครับ หรือว่าทางไลน์นะครับ ID ไลน์ผม 5796601 นะครับ รวมไปถึง คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ในช่อง YouTube DJA FM ลำพูนนะครับ และช่อง YouTube ประเสริฐ FM ลำพูนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ